สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ทุกคนตะลึงเปิดลุคลำไยไหทองคำงานพุ่มพวงที่ถูกพูดถึงอย่างมาก หลายคนจะเห็นว่าลำไยไหทองคำหรือสุพรรษา เวทกามานักร้องสาวเสียงดีมีไลฟ์สไตล์สวยแซ่บเซ็กซี่ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องอีกลุคของเธอที่มาในลุคชุดเดรสสีขาวยาว เดินทางไปวัดทับกระดานสุพรรณบุรี ในงานรำลึกราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ นับได้ว่าลุคของสาวลำไยในปีนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมาก เพราะใครเห็นเป็นต้องมองแบบไม่ละสายตา ทางด้านประจักษ์ชัยได้โพสต์ภาพเฟซบุ๊กแฟนคลับก็แห่กดไลค์และชมความสวยของเธอจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ